ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ว่าไง
อ๋อท่านประธาน
ว่าไง
มันมีคนโทรศัพท์มาหาผมอะเขาบอกเขาเป็นตำรวจนะครับเขาบอกว่า มันเหมือนกับผมอะอยู่ในเหตุการณ์ที่ร้านแมคโดนัลด์อะครับท่านประธานครับ เขาบอกว่า เขาจะให้ผมมาไปให้ข้อมูลเขาอะครับ
คุณไม่ต้องไปคุณบอกไม่เกี่ยว
เขาบอกว่า
แล้วเขาโทรหาคุณได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันครับมันมีเบอร์เข้ามาเป็นเบอร์มือถืออะครับ
คุณไม่ต้องคุณบอกให้ออกไปคุณไม่ต้องรับคุณไม่ต้องอะไรเลยคุณไม่เกี่ยวคุณบอกว่าผมไม่ได้ไปครับ คือผมงงอยู่ว่าใครเป็นคนไปบอกว่าเรื่องแมคโดนัลด์กับตั้มคุณใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่นะครับผมไม่ได้รู้จักกับทางทนายตั้มอะครับท่านประธาน
แล้วคุณไปคุยกับใครอ่ะ
ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยครับ ก็มีตำรวจ
คุณก็ไม่ต้องไปดิเขาเกี่ยวอะไรคุณน่ะ
เขาบอกว่าก็คือวันที่แมคโดนัลด์มีคนเขาเห็นปีเตอร์เขาบอกว่าเห็นปีเตอร์เข้ามาเขาเช็คจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ร้านแมคโดนัลด์กับที่ปั๊มอะครับ
แล้วเขาจะรู้จักคุณได้ไงอ่ะเขาเห็นแค่กล้องเขาจะรู้จักคุณได้ไง
ก็ ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่ร้านแมคโดนัลด์ด้วยครับเขาก็เลยบอกมาแบบนี้ครับ
ไม่เกี่ยวคุณก็ไม่ต้องเกี่ยวคุณบอกว่าไม่เกี่ยวครับผมไม่รู้เรื่องผมเป็นแค่คนข้างนอกผมก็อยู่ข้างนอกผมไม่เคยเข้าไปข้างในคุณไม่ต้องไปนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญถ้าเกิดไม่มาจะให้เรียกตำรวจมาเชิญประมาณนั้นนะครับ
คุณก็รอให้ออกหมายเรียกมาก่อนดิแล้วคุณเข้ามาปรึกษาผมไม่ใช่คุณไปก่อนเลยนะ
อ๋อครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเขาก็ทักมาว่า
นี่คุณอัดเสียงหรือเปล่า
เปล่าครับท่านประธานผมไม่ได้อัดครับ
แล้วไง
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่า เขาเห็น วันเกิดเนี่ยเจอเหมือนกับเจอคนคล้ายๆกับ พอมางานวันเกิดท่านประธานนะครับ
แล้วมีรูปหรือเปล่าล่ะคุณจำได้เหรอ
ก็คือ
คุณก็ไม่ได้ไป
ครับ ก็คืออย่างนี้ครับคือ เขาบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยประมาณนี้ครับมันมีภาพ ที่อยู่ในเหตุการณ์แต่เขาบอกว่าเหมือนกับผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยประมาณนั้นครับท่านประธานครับ
คุณไม่เกี่ยว
ครับ
คุณไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าผมเห็นหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเขาบอกให้มาให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อน
คุณก็บอกว่าไม่เห็น แล้วตำรวจที่ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าสอบสวนกลางอะครับ
คุณบอกไม่เกี่ยวครับแล้วเกิดแล้วคุณแล้วเขารู้ได้เขารู้เบอร์คุณได้ไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้เบอร์ผมได้ไงประมาณนี้ครับ เขาโทรเข้ามา
คือคุณ คุณรู้ยังเป็นตำรวจจริงเป็นคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
แต่เขาทักเข้ามาเรื่องสองเรื่องก็คืองานวันเกิดที่พอกับปีเตอร์มาเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ล่าสุดก็เห็นปีเตอร์มาที่ร้านแมคโดนัลด์ที่เซ็นทรัลปั๊มเชลในเซ็นทรัลใกล้ๆเซ็นทรัลรามอินทรามาเนี้ยครับ
คุณก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องครับแล้วผมก็อยู่ผมไม่เกี่ยวอะไรเลยครับคุณก็พูดไปแค่นั้น มีหมายมาผมค่อยไปครับแล้วถ้ามีหมายคุณก็ประสานผมเดี๋ยวผมให้ทนายไปด้วย
ครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเห็นภาพผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยมาเห็นเขาเช็คจากกล้องวงจรปิดประมาณนั้นนะครับ ครับ
เขาต้องออกหมายเรียกผมก่อนเขาไม่ต้องเรียกคุณเขายังไม่เรียกผมเลย
ครับครับ ได้งั้นก็บอกเขาว่าไงครับท่านประธานถ้าเกิดเคสแบบนี้ครับ
คุณผมไม่รู้เรื่องครับผมเป็นแค่ลูกน้องผมไม่ได้ตามอะไรเลยผมไม่รู้เรื่องครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็บอกคุณไม่รู้เรื่องแล้วก็ถ้าเขามีหมายก็ค่อยไปเดี๋ยวผมให้ทนายไปด้วย
อ๋อครับแล้วเกิดว่าถ้าผมบอกเขาว่าผมไม่รู้เรื่องจะถือว่าผมเขาให้การเท็จอะไรแบบนี้ไหมครับหมายถึงกับตัวผมอะครับท่านประธาน
ไม่เกี่ยว เขาคุณไม่เกี่ยวอะไรเลยคุณบอกผมไม่รู้เรื่องหรอกครับคือถ้าออกมาก็ออกหมายเรียกมา
ครับ อ
เพืราะว่าผมไม่รู้เรื่อง
ม
แล้วเรื่องนี้มันต้องสอบผมก่อนดิมันสอบคุณก่อนได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ ไม่รู้อยู่ดีๆก็มีคนโทรศัพท์มามันก็เหมือนกับหน้ามันใช่อ่ะ
ไม่ใช่ ผมว่า
มันใช่ว่าเป็นตำรวจ
มันใช่คือ
ว่าเขาคือมันเหมือนกับว่ามันใช่ตำรวจเพราะว่ามันทักผมมาเรื่องร้านแมคโดนัลด์ที่ปีเตอร์มาก็เห็นกล้องวงจรปิดประมาณนั้นนะครับเขาทักผมมาก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่มัน ผมก็เลยงงว่าไอ้ตั้มมันรู้ได้ไงว่าแมคโดนัลล์ แล้วผมถามว่าปีเตอร์มันเกี่ยวอะไรอ่ะผมเอาพระไปเฉยอ่ะคุณไปเกี่ยวอะไรอ่ะ คุณก็เห็นเอาพระไปเฉยไม่มีอะไรนี่
ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเห็นอะไรยังไงเขาก็จะเรียกผมเข้าไปสอบผมก็เลยโทรมาหา
ไม่รู้อะไรคุณจะบอกคุณจะบอกคุณบอกคุณไม่รู้คุณไม่เกี่ยวอะไรเลย
ครับ
คุณไม่ได้นั่งอยู่ด้วยเดี๋ยว
อืมครับ
คุณนั่งอยู่ป่ะคุณนั่งอยู่ไหม
ก็ตอนนั่งก็คือก็นั่งอยู่แป๊บเดียวครับแล้วก็ออกมาท่านประธานวันนั้นน่ะ
คุณไม่ได้นั่งเลยเราเอาพระไปเสร็จแล้วก็ไปก็มันกล้องวงจรปิดมันบอกอยู่แล้วมันเห็นอยู่แล้ว
ครับ อ๋อครับครับท่านประธาน
ถูกไหมแล้วผมถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันอ่ะคนจะเจอกันผิดเหรอ
อืมครับ
ถูกไหมแล้วผมถามอ่ะมันเกี่ยวอะไรกันอ่ะ
ครับ
คือคุณจะไปให้การอะไรอ่ะผมถามอ่ะในฐานะอะไรก่อน
ไม่รู้เหมือนกันเขา โทรศัพท์มาผมก็ตกใจผมก็เลยรีบโทรหาท่านประธานก่อนนะครับ
คุณไม่ต้องคุณ ก็ไม่ต้องคุณไม่ต้องสนใจอะไรแล้วไม่เห็นมีอะไร
ครับ
ก็ ข้างๆบอกว่าถ้าเป็นคดีก็ออกหมายเรียกครับแล้วเดี๋ยวผมไปพร้อมทนายไม่มีอะไร แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณไปก่อนเลยแล้วคุณก็ไปแจ้งอะไรก็ไม่รู้
ครับครับ งั้นก็อยู่นิ่งๆก่อนแล้วกันนะท่านประธานรอเขาเกิดเขาโทรมาที่ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
ไม่ใช่เขาต้องไม่ต้องโทรเขาออกหมายเรียกมา
อ๋อออกหมายเรียกมานะครับ
ถ้าเขาเป็นตำรวจจริงเขาถ้าเขาเป็นตำรวจจริงเขาต้องออกหมายเรียกคุณไม่ใช่เขาบอกให้คุณไปพบคุณก็ไปพบ
ครับครับครับได้ครับงั้นก็บอกให้ถ้าเกิดมีหมายเรียกก็ค่อยติดต่อมาอีกทีนึง
คือต้องหมายก็ให้ส่งหมายเรียกมาที่บ้านครับแล้วถ้าผมจะได้เข้าสู่กระบวนการอันที่ถูกต้องไม่ใช่อยู่ๆไปถามอะไรอย่างเงี้ยคุณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณบอกพอโทรมาคุณบอกผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ ผมไม่รู้เรื่องหรอกครับ
อ๋อครับ ครับครับ
แล้วก็ ถ้ายังไงก็ทำให้มันถูกต้องออกมา คือคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องก็ได้แล้วสมมติถ้าเกิดเขาจะดำเนินการเขาก็ต้องออกหมายเรียกคุณมาเองคุณบอกคุณไม่รู้เรื่องเขาโทรมาอีกทีคุณบอกไม่รู้เรื่อง
ครับ
ผมไม่รู้เรื่องครับ
อืมครับ
แค่นี้ผมไม่รู้เรื่องครับ สมมติถ้าเขาออกหมายเรียกคุณคุณก็ค่อยประสานผมเดี๋ยวผมเอาทนายไปด้วย
อืมครับครับครับได้ครับท่านประธานงั้นเดี๋ยวหยุดนิ่งๆก่อนนะ ครับครับ
มันคุณจะไปยุ่งอะไรอ่ะผมถามหน่อยเขายังไม่ได้สอบผมเลย แล้ววันนี้ผมผิดอะไรก่อน
ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีโทรศัพท์เข้ามาทักผมมาเป็นเขาบอกว่าเป็นตำรวจนะครับเขาบอกว่าเออมี เออน้องก็เดินอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แกะรอยแล้วก็คือเหมือนกับเขาถามเด็กปั๊มถามพนักงานแมคโดนัลด์อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับเขาบอกว่าเขา
คุณคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถามแมคโดนัลด์ถามเด็กปั๊มแล้วก็ได้เบอร์คุณมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหาช่องทางตรงไหนมันก็
ไม่ใช่ผมว่า
ไม่รู้อะครับ
มันมีคนคุยกับใครคุณไปคุยกับใครหรือเปล่า
ไม่มีครับท่านประธานยังไม่ได้คุยกับใครครับ
ไม่คุยกับใครแล้วมันจะรู้เบอร์คุณได้ไงมันต้องเป็นคนในนี่แหละ
มันก็ไม่รู้เหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเอาเบอร์มาจากไหนมานั้นนะครับ
คนเรามันจะมีเบอร์กันได้ไงผมยังไม่มีเบอร์คุณเลย
ครับ
ผมยังไม่รู้เลยเบอร์คุณเบอร์อะไร
ครับ งั้นเดี๋ยว
ฮะ
งั้นเดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน ถ้าเกิดโทรมาอีกทีนึงแล้วให้ผมตอบว่าไงถ้าเกิดเขาโทรมาซ้ำอีกทีนึงนะครับท่านประธาน
คุณก็บอกผมไม่รู้เรื่องครับแล้ว ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือมันจะมาถามผมทำไมผมไม่ไปผมไม่รู้เรื่อง
อืมครับครับ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับครับได้ครับครับ
ใช่ไหม แต่คุณลบเบอร์นี้ทิ้งไปได้ไหม
เบอร์ไหนครับ
แล้วคุณก็เอาเบอร์ใหม่
อ๋อเบอร์
เบอร์ที่คุณใช้อยู่เนี่ย
เบอร์ผมเนี่ยเหรอครับ อ๋อก็ได้อยู่ครับท่านประธาน
คุณลบคุณเปลี่ยนเบอร์แล้วลองดูดิว่าถ้าเขาติดต่อมาได้ไม่มีคนรู้เบอร์คุณที่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเขาต้องส่งหมายไปที่คุณที่บ้าน
อ๋อครับครับครับ ได้ครับ
นะ
ครับครับท่านประธานครับครับครับ
โอเค คุณทำให้มันถูกต้องคือผมก็ไม่ได้อะไรอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
ครับ
เข้าใจนะ
ครับครับได้ครับท่านประธานก็อยู่นิ่งๆก่อนครับครับได้ครับครับสวัสดีครับ
ไม่ก็ประเด็นก็ไม่มีอะไรคุณก็เปลี่ยนเบอร์แล้วก็ ถ้าเขาอะไรมาก็ให้เขาติดต่อมาทางไปรษณีย์ของจริงต้องมาไปรษณีย์ไม่มีโทรศัพท์
ครับ เขาบอกว่าขอสอบข้อมูลเบื้องต้นก่อนประมาณนั้นนะครับนัดเจอผมที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยครับ
เข้าใจใช่ไหม ไม่ต้องคุณจะไปอะไรอ่ะคุณรู้ยังเขาเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมคุณถ้าเป็นตำรวจจริงเขาต้องมีหมายมา
ครับ เห็นเขาทักมามันก็ดูเหมือนเป็นตำรวจจริงอะครับ
ถ้าคุณจะตอบ เฮียคอลเซ็นเตอร์มันเหมือนตำรวจจริงเหมือนทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
ฮะ
ครับครับได้ครับงั้นเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันใหม่ครับครับได้ครับท่าน
ถูกป่ะ